คนรู้ไหมคะว่าโบท็อกซ์คืออะไร แล้วใช้รักษาโรคทางสมองได้หรือเปล่า ค่ะ โบท็อกซ์นะคะที่เรารู้จักคุ้นเคยกันอยู่ค่ะ จริงๆเป็นชื่อการค้านะคะ แต่ชื่อสารจริงๆเนี่ยคือ botulinum toxin เป็นสารสกัดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Clostridium botulinum สารนี้ค่ะจะไปยับยั้งปลายประสาทค่ะ ไม่ให้หลั่งสารสื่อประสาทไปยังกล้ามเนื้อปลายทางทำให้กล้ามเนื้อปลายทางเนี่ยหดเกร็งตัวน้อยลงทำงานน้อยลงค่ะ ผลที่ตามมาคือกล้ามเนื้อจะคลายตัวลง จากกลไกนี้นะคะ เราก็เลยเอา botulinum toxin ค่ะ มารักษาโรคที่มีกล้ามเนื้อบิดเกร็งมากผิดปกติ เช่น ใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะคะ หรือว่ามีกล้ามเนื้อบิดเกร็งเฉพาะที่ค่ะ เช่นรอบดวงตานะคะ ปาก กราม ที่คอ หรือว่าที่มือค่ะ แล้วยังใช้ในภาวะไมเกรนเรื้อรังได้ด้วยค่ะ การรักษาจะได้ผลดีต้องใช้โบทูลินัมท็อกซินที่ได้มาตรฐาน ในปริมาณการผสมที่เหมาะสม ฉีดที่กล้ามเนื้อที่ถูกต้อง และเว้นระยะห่างแต่ละครั้งที่ฉีดได้พอเหมาะด้วยค่ะ